Nai phon ดูเลย สวัสดีครับ วันนี้ ท่านก็คงจะทราบข่าวเกี่ยวกับคณะรัฐมนตรีของ นางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับ ก็ถูก ยกเลิกไปทั้งคณะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันนี้นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ใครจะมาเป็นนายกคนต่อไป บ้านเมืองเราเป็นอย่างเงี้ย มาก็ทำเพื่อประเทศชาติ ให้เสร็จเด็ดขาด นะครับ แล้วก็เพื่อประชาชนนะครับ เราเลือกมาแบบนี้แล้ว การเมืองเรามาแบบนี้ เราก็ต้องเจอแบบนี้นะครับ ใครมาก็ได้เอาแต่มาเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาตินะครับผม อย่างไรก็ตาม โครงการต่างๆ ที่ดำเนินการก่อนหน้านี้ ก็จะเดินหน้าต่อไป เป็นแน่นอนนะครับ เป็นที่แน่นอนนะครับ กรมทางหลวงชนบทเดินหน้าก่อสร้างทางแยกต่างระดับสันป่าตองเชียงใหม่ นะครับ ทางหลวงชนบทนะครับ ก็จะดำเนินการต่อไป นะครับ คมนาคมของประเทศชาติก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชม รายละเอียดในคลิปฝากกดติดตามกดไลค์ให้ในผลด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ กรมทางหลวงชนบทเตรียมก่อสร้างทางแยกยกระดับสันป่าตองเชียงใหม่ วงเงินกว่า 1,246 ล้านบาท คาดแล้วเสร็จปี 2570 โครงการช่วยแก้ปัญหาจราจร แก้รถติด บนถนนสายหลักทางหลวงหมายเลข 108 กรมทางหลวงชนบทเตรียมเดินหน้าก่อสร้าง ทางแยกต่างระดับสันป่าตอง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรติดขัด แก้รถติด บนถนนสายหลักทางหลวงหมายเลข 108 และรองรับการเดินทางในอนาคต พร้อมยกระดับศักยภาพด้านคมนาคมและคุณภาพชีวิตของประชาชน คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2570 นายมนตรีเดชาสกุลสม อธิบดีกรมทางหลวงชนบทเปิดเผยว่า ปัจจุบันอยู่ระหว่างการเตรียมพื้นที่เพื่อดำเนินโครงการ โดยใช้งบประมาณ 1,246.285 ล้านบาท แผนงานก่อสร้างประกอบด้วย ทางลอด1แห่ง บริเวณกิโลเมตรที่0+800 ถึงกิโลเมตรที่1+400 ความยาว 679 เมตร ถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก 6 ช่องจราจรไปกลับ ช่องละ 3 ถึง 3.50 เมตร ไหลทางกว้างข้างละ 1 ถึง 2.50 เมตร ระบบระบายน้ำ ไฟฟ้าแสงสว่าง และอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัย เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะช่วยระบายการจราจรจากเขตเมืองหางดง สันป่าตอง และชุมชนบ้านทุ่งเสี้ยว ลดความแออัดในช่วงเวลาเร่งด่วน อีกทั้งยังสามารถใช้เป็นเส้นทางเลี่ยงเมือง เชื่อมต่อไปยังจังหวัดใกล้เคียง และเติมเต็มโครงข่ายถนนสายสำคัญ เช่นทางหลวงหมายเลข 121 เลียบคลองชลประทาน โครงการนี้ไม่เพียงช่วยให้การสัญจรสะดวกรวดเร็ว และปลอดภัยมากขึ้น แต่ยังเป็นเส้นทางท่องเที่ยวสำคัญไปสู่แหล่งท่องเที่ยวทางตอนใต้ของเชียงใหม่และจังหวัดแม่ฮ่องสอน สนับสนุนทั้งเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมครับ สวยงามมากตามแบบนะครับ ขอบคุณทุกการรับชม แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ